ตลาดแลงวังเวียงครับ ห้าโมงเย็นครับ พืชผักอาหารธรรมชาติปลูกริมแม่น้ำซอง และก็แถวบ้านผาตั้งครับ มะเพชรมะเขือผักขมพี่น้อง มีปลาอยู่กองหนึ่งครับปลากระสูบ ชาวบ้านเพิ่นขายอาหารวางอยู่ด้านหน้าทางเข้าของตลาดครับ อันนี้นอยังไม่ค้าอันนี้
อันนี้นอกขม
คมลายบ่
บ่ขมปานใดธรรมดาสี่สิบพันกีบ
โลละสี่สิบพันกีบเนาะ โอ้พี่น้องนอขมมีแล้วนี่ไหม
เออ
นอขม
ขมงาม
นอขมงามๆพี่น้อง บรรยากาศยามแลงอากาศเย็นเนาะแม่ค้าเนาะ
เอออากาศเย็น
อากาศงามๆพี่น้อง สินค้าอาหารเกษตรหน้าทางเข้าของตลาดวังเวียงครับ <laughs> แม่ค้าวังเวียงมีแต่ผู้งามๆพักกับงามเนาะแม่ค้าเนาะ
งาม
โดย
งามคือแม่ค้าบ่
โดย
สูงยาวขาวดัว
ป้ามักแตงน้องน้องบางใหญ่แม่นี่
แม่แล้วแหละ
เอาไปซุปแซ่บพี่น้องเอ้ย
แดงเลย
โลละแปดพันกีบผักกาด คือบรรยากาศตลาดแลงที่เมืองวังเวียงครับ ปลาสดครับกองสุดท้ายพี่น้อง
เอาโนไปเฮอลูกเลยเนอะ
มาเกี้ยงบ้านสวัสดิ์ว่านี่
แม่นล่ะ เที่ยงบ้านบ้านน้ำเย็น
หลายเนาะ อยู่แคมทางมีหลายบ่อยู่แคมทางกันนะ
หมดแล้ว
เขามาเซ็นมาแล้วคนขายกันนะเขารวยเลยวะ
บ่แม่นมันหมด
โอ้หมดแล้วเนาะ
เที่ยงหมดแม่นล่ะ
อันนี้ฮะคือเดียววะนี่ ขายเป็นถุงนี่วะนี่
บ่ขายเป็นโลก็ขาย
ขายเป็นโลโลเท่าไหร่ครับ
โลซาวพัน
เอาสามพันโลหนึ่งไหมคะ สามพันกีบ ต่อโล เบิ่งบอลลูนนี่น้องเวลาขึ้นสูงสูงนะพวก แม่ค้าเพิ่นคนมาส้มเกี้ยงมาขายเต็มถนนเลยพี่น้องเป็นผลไม้ปลูกอยู่ที่บ้านสมสวัสดิ์ทางไปเมืองกาซีครับพี่น้องของดีผลไม้ขึ้นชื่อที่วังเวียงพี่น้อง เออแซ่บน้องพ่อใหญ่เนาะวางขนาดเลยแซ่บถึงใจเลยครับ
ว่าเก้าตะกี้บ่มีแล้วมัน
สาวนักเรียนก็มาซื้อมาส้มเกี้ยงมากินพี่น้องสบายดี สามพันเนาะ
แม่นล่ะ
โดย
ขอบใจเด้อ
แซ่บ ยำจีน แม่ค้านี่ขายชุดใดแม่ค้า
ขีดหนึ่งสิบแปดพัน
หนึ่งขีดสิบแปดพันกีบเนาะขายสองขีดขึ้นไป ใส่อย่างแน่นี่นะ
ใส่เครื่องปรุงยำยำเครื่องปรุงของกินนั่นแหละ
โอ้ดูพี่น้อง มาซิมเบิงยำจีนครับใส่ทั้งปีกทั้งตีนไก่ครับพี่น้อง เพิ่งขายขีดละ สิบแปดพันกีบ เป็นตาเพชรแต่แม่ค้าเนาะ
อืมแล้วแต่สั่ง คนเดือมักเผ็ดก็ได้มักบ่เผ็ดก็ได้ ตามใจลูกค้า
ตามใจลูกค้าทุกอย่างเนาะแม่ค้าเนาะ
ตามใจทุกอย่าง
เฮ็ดง่ายนะแม่ค้าเนาะ พักอาหารมื้อนี้มื้อนี้มันสุกหมดเลยเนาะ
เออสุกหมดทุกอ้ย่าง
โอ โดยโดย
กินเลยยำแล้วกินเลย
ขีดละสิบแปดพันกีบพี่น้องแต่ว่าขายเริ่มต้นที่สามพันกีบเนาะ
เออ ขายเริ่มต้น
พี่น้องซิมเบิ่งครับพี่น้องเมนูยำจีน เพิ่นจะใส่ทั้ง หูหมูข้อหมูแล้วก็ปีกไก่ตีนไก่ครับพี่น้อง เอาทุกอย่างเลยไหมครับ
เอาทุกอย่างเนาะอย่างละน้อยเนาะ
เอาทุกอย่างเลยแม่นละ โดยโดยอันนี้มีอย่างมันน่ะนี่
อันนี้เป็นสไลด์สไลด์ทะเล
โอ้สาลายเนาะโดยสาลาย
อันนี้เป็นของ
เอานี่พร้อมด้วยตีนไก่เด้อ
ตีนไก่ก็เอาเนาะ
เอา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 ตีนไก่ เอา
ปีกไก่ก็เอาเนาะหูหมู
เอาครบเซตเลย นี่แหละ มันยังยาวๆเนี่ยนะนี่
เป็นเส้นหมี่ขาว
อ๋อเส้นหมี่ขาวเนาะ
ของจีน
โดยโดย เส้นหมี่ขาวพี่น้อง
มันมีบ่ครบแล้วมันค่ำแล้วอันใดก็หมดแล้ว
โดย ครับคาดีเนาะ
อืมพอได้ขายอยู่ ผักขาวทองก็ซื้อหว่า
บ่ใส่บ่ใส่
อืมผักซื้อหว่าซื้อน้อยนึงเนาะ
กิน บ่ถือกันนะ บ่มักเออบ่มัก
น้อยนึงเด้อมัน ครบสุด บ่
โดย
เอ็ดเผ็ดบ่
เอาเผ็ดน้อยดีกว่ายันนอนบ่หลับมื้อแลง
เผ็ด
ยันแสบท้อง <laughs> เอาพอดีแซ่บ อันนี้มันเป็นแจ่วเสียส่วนบ่นี่เนาะ
เป็นแจ่วฮัก คล้ายๆแต่ฮักบ่แม่น
บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
อันนี้แม่ค้าไปเฮียนมาบ่ครับอันนี้
ไปเรียนสูตรมาจั่งเฮ็ดได้
โอ้ มันยังครับอันนี้นะนี่
เป็นผงยำ
ผงยำ
อืม เป็นผงยำ
ใส่ทุกอย่างเลยครับพี่น้อง ใส่แต่ปลาแดกเนาะ
บ่ใส่แต่ปลาแดกไป <laughs> เครื่องปรุงนั้นแม่นของ
<laughs> โดย
ของกินหมดบ่ได้เจอปลาแดก เอ้ย เสิร์ชผงไว้สักถ้วยหว่า
เอาใส่ถุงดีกว่าเอาใส่ถุงครับ ขอถ้วยได้เลยเด้อ
โดยได้ ลองไปซิมคันแซ่บมื้อหน้ามาซื้อซอยเด้อ
โดย แคสเซ่มันน่าจะมามาบนร้านเลยเด้อ
<laughs>
<laughs> เสร็จแล้วครับสามสิบห้าพันกีบ อันนี้จะเป็นร้านพวกขายเมนูมกครับมกกบมกเขียดมกไข่มกปลาพันแล้วก็พวกลูกฮวกครับพี่น้อง
ไม่เอาวันที่
เฮ็ดบี้ปลาแดกเครื่อง
วันที่สอง
หางงัวร้านนี้ครับ
ตอนแรกวันที่สองกินอะไร
<laughs> เนี่ยปลาแก้วพี่น้องโอ้นกไหมอันนี้นกยังไม่คันนกแอนตุ้งวะ
อืมโอเค
โอ้ตัวใหญ่เนาะนกแอนตุ้งพี่น้องเลย
เออเนอะบ่ได้เด้
หวายพี่น้อง
ก็ไปซื้อเนาะอันเครื่องกินอยู่อันห้างตามห้างเขาก็บ่ขายแล้วลำห้าพันอันเฟอก็
ฮะ มาคอใบเข้าได้สุกแล้ววะเนาะ
เออ
อันนี้ขายที่ไหนนี่
สิบพัน
สิบพันกีบเอาอันหนึ่งไหมคะสุกแล้วเนาะมาคอใบเข้า
แม่ตั้งเหนียวฮอดแล้วบอกเลย
ใบข้าวเหนียวอาไม่ค้าเงินครับ
โอเคขอบใจ
หากินอาหารพื้นบ้านธรรมชาติครับพี่น้อง
เขามีขีดแล้วนะเอฟได้เหรอเมื่อกี้โอนโอนมา
น้องสาวนอกคมนี่ยังกินแซ่บนะ
อ่าจำแจ้ว
จำเจียววะกินกับเจ้าได้บ่ขอกินน้ำแหน่จะกินน้ำหนะ
กัน
ได้เนาะ <laughs> วังเวียงเริ่มมีหน่อขมขายแล้วครับพี่น้องเผากินแซ่บพี่น้องหน่อขมนะเมนูอาหารธรรมชาติครับพี่น้องหน่อขมเริ่มมีขายแล้วครับตัวนี้พอดีเผากินแซ่บพี่น้องมันยังอ่อนอยู่นะตัวนี้ก็เริ่มขมน้อยนึงครับมันยาวแล้วนะ
โทรสักกี่ฮับจะน้อยจะน้อยค่อยโทร
เกือบค่ำแล้วครับมาฮอดแล้วนะครับอู้ป่าวังเวียงแม่พี่น้อง
ป่าน้ำซองเด้อ
ปลาน้ำซ่องยังไม่คาปลายังไม่คานี่
ปลาสูดเจ้า
ปลาสูตรเนาะโอ้
ปลาไม่ไหม้
ปรากฏว่าแม่ค้างามพี่น้อง
อ๋องามพันปิ้นเด้อแม่ค้านี่
<laughs> เลยโอ้พี่น้องไงปลาปลากด
ปลากดเจ้า ปลาน้ำซองเด้อ
ปลาลาดเนาะไอ้เนาะ
ปลาน้ำซองแซ่บๆเด้ออ่ะปลาเด้อปลาน้ำซองแซ่บๆเด้อ
เออ ซื้อปลาแถมเบอร์โทรพี่น้องร้านนี้ครับ <laughs>
เอาแม่ผักกาดบ่
อันนี้มียังไม่ค้าเนี่ยนี่
อันนี้ว่าน้ำอ้อย
โอ้น้ำอ้อยเบียนซีเนาะ
เออ น้ำอ้อย นี่อันนี้ก็แม่นน้ำอ้อยคือกัน
โอ้โดยคือกันเลยเนาะไอ้เนาะ
แม่น ตัวนี้ตัวนี้แซ่บตัวนี้มันแบบเรากินเลย
โอ้ น้ำอ้อยครับพี่น้อง อาหารพื้นเมือง นึกว่าปลาส้มมุกปลาโบแม่นเนาะน้ำอ้อยพี่น้องห่อใบใบจากว่าเนาะอันนี้
บ่แม่น เออ น้ำอ้อยใบใบมันโอบ
ใบมันโอบ
แม่น
อ๋อโดยโดยโดย บรรยากาศครับเต็มไปด้วยอาหารพื้นเมืองของชาววังเวียงครับ ปลาน้ำซองไปตักกินนะครับมันสดนะพี่น้อง วันนี้ครับผม Mekong on tour ครับพามาออนทัวร์หากินของแซ่บอาหารธรรมชาติที่เมืองวังเวียงแขวงเวียงจันทน์ครับพี่น้องเต็มมาด้วยเมนูปลาแม่น้ำซองครับหลายขนาดเลยครับ ปลาพันธุ์อันนี้ครับพี่น้อง ปลาพันธุ์ อันนี้เทาหรือไข่หินอันนี้ เทาเนาะอ๋อ เทาพี่น้อง อันนี้หนูวายเนาะอีเนาะ โอ้พี่น้อง แม่ค้าอันนี้ให้ยังกินแม่ค้านี่นะ
อันนี้ปะ
โดย
เอาไปทอดแล้วก็ปิ้ง
ทอดวะอ๋อกินสดได้บ่
บ่ได้
บ่ได้บ่อ๋อโดย ของดีของเด็ดเลยพี่น้องด้วงมะพร้าว
เออดูมา
ด้วงมะพร้าวพี่น้องนี่ ลูกฮวกตัวพวกนี้เลยครับ
อืมก็คือว่ามันซ้อน
เครื่องซ้อนลูกฮวก ด้วงมะพร้าวพี่น้อง ปลาพันธุ์
เออมันซ้อนมัน
สะพานข้ามน้ำซองเก่าครับ โอ้วิวงามๆพี่น้องคนมาเที่ยวได้หลายไหมหมอนี่นะ สะพานเก่า สุดยอดบรรยากาศเลย ยามเย็นครับถนนกลางตัวเมืองวังเวียงครับ เมืองเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติในช่วง high season ครับ รถหลายๆครับพี่น้องบางคนก็หากันมาแต่เที่ยวพวก พายเรือคายัก ลอดถ้ำเรือซิปไลน์เรือบุรกูลนะครับ เพิ่นซ่อมแปลงทางครับพี่น้องบางจุดนะครับ นักท่องเที่ยวกำลังทยอยกลับมาจากไปเล่นกิจกรรม adventure ครับ ช่วง high season วังเวียงหลวงพระบาง หนองเขียวเมืองงอย เต็มไปด้วยฝรั่งต่างชาติครับ ทางไปแม่น้ำซอง ครับนี่คือบรรยากาศยามเย็นครับก่อนหกโมงแลง ถนนกลางตัวเมืองวังเวียงครับเต็มไปด้วยรถ นำเที่ยว นำผู้โดยสารนักท่องเที่ยวกลับมา ที่พักหลังจากที่พาไปผจญภัยทัวร์ลำบาก adventure มาพี่น้องบุรกูลหนึ่งบุรกูลสามถ้ำภูคำถ้ำลม ผาน้ำไส้ แหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตครับที่วังเวียงครับ บนนี้มีตลาดแลงพร้อมครับขายอยู่แคมทางเลย